สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่าชุด ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา
မြန်မာ့ယဉ်ကျေးမှုနှင့်ဘာသာစကား
สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาพม่าชุด ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการของเราจะเป็นรายการเรียนรู้ภาษาเมียนมา ผ่านบทสนทนาเกี่ยวกับวัฒนธรรมเมียนมานะครับ ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญเจ้าของภาษามาให้ความรู้กับเราครับ นั่นก็คือท่านอาจารย์ตุสาหน่วยนะครับ ปัจจุบันอาจารย์ท่านเป็นผู้สอนภาษาเมียนมา อยู่ที่ภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง และท่านก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการของราชบัณฑิตยสภา เกี่ยวกับเนื้อหาด้านภาษาและวัฒนธรรมอาเซียนนะครับ มิงกลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင်ดิฉันตุซาနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนแรกนะครับ นำเสนอเรื่องงานฉลองวันเอกราชครับ
คำว่าเอกราชหรืออิสรภาพภาษาเมียนมาพูดว่าลุละเยลุละเยนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ประเทศ
နိုင်ငံနိုင်ငံ
มา
လာလာ
นี่ นี้
ဒါဒါ
อันดับแรก
ပထမဆုံးပထမဆုံး
ครั้ง
အကြိမ်အကြိမ်
โครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษา
ကျောင်းသားအလဲအလှဲအစီအစဉ်ကျောင်းသားအလဲအလှဲအစီအစဉ်
ศึกษาหรือเรียนรู้
သင်ယူသင်ယူ
เคยไปมา
ရောက်ဖူးရောက်ဖူး
ใช้ชีวิตอยู่
နေထိုင်သွားလာနေထိုင်သွားလာ
คนที่จะจัดเตรียมให้
စီစဉ်ပေးမဲ့သူစီစဉ်ပေးမဲ့သူ
รู้
တိတိ
ยินดี
ဝန်တာဝန်တာ
สนามบิน
လေယာဉ်ကွင်းလေယာဉ်ကွင်း
มารับ
လာကြိုပေးလာကြိုပေး
ทั้งหมด
အားလုံးအားလုံး
สะดวกราบรื่น
အဆင်ပြေချောမောအဆင်ပြေချောမော
เจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานทั้งหลาย
လေဆိပ်ဝန်ထမ်းတွေ လေဆိပ်ဝန်ထမ်းတွေ
ชาวต่างชาติทั้งหลาย
နိုင်ငံခြားသားတွေ နိုင်ငံခြားသားတွေ
ให้ความช่วยเหลือ
ကူညီပေး ကူညီပေး
นานนาน
ကြာကြာ ကြာကြာ
ได้อาศัยอยู่
နေဖြစ် နေဖြစ်
เวลา
အချိန် အချိန်
สิ่งของทั้งหลาย
ပစ္စည်းတွေ ပစ္စည်းတွေ
ทั้งหมดเลย
အကုန်ပဲ အကုန်ပဲ
ถนน
လမ်း လမ်း
รถติด
ကားကျပ် ကားကျပ်
ไป
သွား သွား
ตามปกติ
ပုံမှန် ပုံမှန်
วันนี้
ဒီနေ့ ဒီနေ့
งานรื่นเริง
ပွဲလမ်း ပွဲလမ်း
จัดงานหรือเฉลิมฉลอง
ကျင်းပ ကျင်းပ
บางพวกบางส่วน
တချို့ တချို့
ปิด
ပိတ် ပိတ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ
ကိုအေမြန်မာနိုင်ငံကိုလာတာဒါပထမဆုံးအကြိမ်လားရှင့်
ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျ။ကျောင်းသားအလဲအလှယ်အစီအစဉ်နဲ့မြန်မာစာလာသင်ယူတော့မှပဲရောက်ဖူးတော့တယ်
ကျမကသဇင်ပါကိုအေနေထိုင်သွားလာဖို့အတွက်စီစဉ်ပေးမဲ့သူပါ
ဟုတ်ကဲ့သိရတာဝမ်းသာပါတယ်။အခုလိုလေယာဉ်ကွင်းမှာလာကြိုပေးတာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ။
အားလုံးအဆင်ပြေချောမောတယ်မဟုတ်လား
ဟုတ်ကဲ့အဆင်ပြေပါတယ်ခင်ဗျ။လေဆိပ်ဝန်ထမ်းတွေကနိုင်ငံခြားသားတွေကိုကူညီပေးကြပါတယ်။
ဘယ်လောက်ကြာကြာနေဖြစ်မလဲရှင့်
တစ်နှစ်ပါသိတဲ့အချိန်ကတည်းကဝမ်းသာနေတာခင်ဗျ။
ပစ္စည်းတွေကဒါအကုန်ပဲလားသွားကြရအောင်
ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော့်ပစ္စည်းကဒါပါပဲ။
လမ်းမှာကားကျပ်နိုင်တယ်
ဘာဖြစ်လို့လဲဗျ။ပုံမှန်ကားကျပ်နေကျပဲလားဗျ။
အော်မဟုတ်ပါဘူးဒီနေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့လေပွဲလမ်းတွေကျင်းပဖို့တချို့လမ်းတွေပိတ်ထားတယ်။
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังคำแปลของบทสนทนาที่หนึ่งกันนะครับ
ကိုအေမြန်မာနိုင်ငံကိုလာတာဒါပထမဆုံးအကြိမ်လားရှင့်
คุณเอกที่มาประเทศเมียนมานี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျ။ကျောင်းသားအလဲအလှယ်အစီအစဉ်နဲ့မြန်မာစာလာသင်ယူတော့မှပဲရောက်ဖူးတော့တယ်
ใช่ครับ เมื่อได้มาศึกษาภาษาเมียนมาด้วยโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาถึงได้มา
ကျမကသဇင်ပါ။ကိုအေနေထိုင်သွားလာဖို့အတွက်စီစဉ်ပေးမဲ့သူပါ
ดิฉันคือเดซิน เป็นคนที่จะดูแลความเป็นอยู่ของคุณเอก
ဟုတ်ကဲ့သိရတာဝမ်းသာပါတယ်။အခုလိုလေယာဉ်ကွင်းမှာလာကြိုပေးတာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
ครับ ยินดีที่ได้รู้จัก ขอบคุณครับที่มารับที่สนามบินในเวลานี้
အားလုံးအဆင်ပြေချောမောတယ်မဟုတ်လား
ทุกอย่างสะดวกราบรื่นดีใช่หรือเปล่า
ဟုတ်ကဲ့အဆင်ပြေပါတယ်ခင်ဗျ။လေဆိပ်ဝန်ထမ်းတွေကနိုင်ငံခြားသားတွေကိုကူညီပေးကြပါတယ်
ครับ ราบรื่นดีครับ เจ้าหน้าที่สนามบินให้ความช่วยเหลือแก่ชาวต่างชาติกัน
ဘယ်လောက်ကြာကြာနေဖြစ်မလဲရှင့်
จะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่คะ
တစ်နှစ်ပါ။သိတဲ့အချိန်ကတည်းကဝမ်းသာနေတာခင်ဗျ
หนึ่งปีครับ ตั้งแต่ได้รู้ก็ดีใจอยู่ครับ
ပစ္စည်းတွေကဒါအကုန်ပဲလား။သွားကြရအောင်
ข้าวของนี่หมดแค่นี้หรือ ไปกันเถอะ
ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော့်ပစ္စည်းကဒါပါပဲ
ครับ ของของผมมีแค่นี้แหละ
လမ်းမှာကားကျပ်နိုင်တယ်
บนถนนรถอาจจะติด
ဘာဖြစ်လို့လဲဗျ။ပုံမှန်ကားကျပ်နေကျပဲလားဗျ
ทำไมเหรอครับ ปกติรถติดอยู่เป็นประจำหรือเปล่าครับ
အော်မဟုတ်ပါဘူး။ဒီနေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့လေ။ပွဲလမ်းတွေကျင်းပဖို့တချို့လမ်းတွေပိတ်ထားတယ်
อ๋อ ไม่ใช่หรอก วันนี้เป็นวันได้รับเอกราชของเมียนมา ปิดถนนบางส่วนไว้เพื่อจัดงานเฉลิมฉลอง คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะครับ
สำนวนแรกကျမကသဇင်ပါကျမကသဇင်ပါแปลว่าดิฉันคือသဇင်ในประโยคนี้คำว่าป่า ป่า เป็นคำแสดงความสุภาพ นำมาลงท้ายประโยค หรือหลังคำกริยาหลักนะคะ ไม่สามารถแปลตรงตัวได้ อาจจะเป็นคำที่ไม่คุ้นเคยนักสำหรับคนไทยนะคะ ในวัฒนธรรมเมียนมามีการแบ่งชนชั้น แต่ไม่เหมือนวรรณะของทางอินเดีย คล้ายๆกับสมัยโบราณของไทยที่จะมีชนชั้น การใช้คำ ใช้ภาษา ก็จะบ่งบอกฐานะและการศึกษาของเราได้ เราอาจจะไม่ใช้คำว่า คิมยาที่แปลว่าครับ หรือชิที่แปลว่าข้าในทุกๆประโยคที่เราพูด แต่เราจะต้องมีคำว่า ป่า ในทุกๆประโยคเพื่อแสดงความสุภาพนะคะ ยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆ เช่น ดากะเลยิงกวินป่า ดากะเลยิงกวินป่า แปลว่านี่คือสนามบิน เจซูติมปาเด เจซูติมปาเด แปลว่าขอบคุณ อาลงอสินปีปาลา อาลงอสินปีปาลา แปลว่าทุกอย่างราบรื่นดีไหม ทมินซาบาชิน ทมินซาบาชิน แปลว่ากินข้าวเถอะค่ะ สำนวนที่สองนะคะ ตียาดาวุนตาบาเด ตียาดาวุนตาบาเด แปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก นะคะ ในประโยคนี้คำว่าเด เด เป็นคำเติมหลังคำกริยา เพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ในการจบประโยคบอกเล่า หรือตอบรับคำถามนะคะ ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆ เช่น ကျွန်တော်ရန်ကုန်မြို့ကိုသွားတယ် ကျွန်တော်ရန်ကုန်မြို့ကိုသွားတယ် แปลว่าผมไปเหมือนย่างกุ้ง ကျမသူ့ကိုသိပါတယ် ကျမသူ့ကိုသိပါတယ် แปลว่าดิฉันรู้จักเขา ကျမထမင်းစားတယ် ကျမထမင်းစားတယ် แปลว่าดิฉันหิวข้าว သူ့မှာကားရှိတယ် သူ့မှာကားရှိတယ် แปลว่าเขามีรถ นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ကိုအေမြန်မာနိုင်ငံကိုလာတာဒါပထမဆုံးအကြိမ်လားရှင်
ဟုတ်ကဲ့ပါခင်ဗျ။ကျောင်းသားအလဲအလှယ်အစီအစဉ်နဲ့မြန်မာစာလာသင်ယူတော့မှပဲရောက်ဖူးတော့တယ်
ကျမကသဇင်ပါ။ကိုအေနေထိုင်သွားလာဖို့အတွက်စီစဉ်ပေးမဲ့သူပါ။
ဟုတ်ကဲ့သိရတာဝမ်းသာပါတယ်။အခုလိုလေယာဉ်ကွင်းမှာလာကြိုပေးတာကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
အားလုံးအဆင်ပြေချောမောတယ်မဟုတ်လား
ဟုတ်ကဲ့အဆင်ပြေပါတယ်ခင်ဗျ။လေဆိပ်ဝန်ထမ်းတွေကနိုင်ငံခြားသားတွေကိုကူညီပေးကြပါတယ်
ဘယ်လောက်ကြာကြာနေဖြစ်မလဲရှင်
တစ်နှစ်ပါသိတဲ့အချိန်ကတည်းကဝမ်းသာနေတာခင်ဗျ
ပစ္စည်းတွေကဒါအကုန်ပဲလားသွားကြရအောင်
ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော့်ပစ္စည်းကဒါပါပဲ
လမ်းမှာကားကျပ်နိုင်တယ်
ဘာဖြစ်လို့လဲဗျပုံမှန်ကားကျပ်နေကျပဲလားဗျ
အော်မဟုတ်ပါဘူးဒီနေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့လေပွဲလမ်းတွေကျင်းပဖို့တချို့လမ်းတွေပိတ်ထားတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สองเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับวันเอกราชหรือวันประกาศอิสรภาพ
လွတ်လပ်ရေးနေ့လွတ်လပ်ရေးနေ့
ได้รับ
ရရ
ปี
ခုနှစ်ခုနှစ်
แม้แต่แม้ว่าถึงขนาดที่ว่าหรือแม้กระทั่ง
တောင်တောင်
มีไปแล้ว
ရှိပြီရှိပြီ
ชาวพื้นเมืองของประเทศ
တိုင်းရင်းသားတိုင်းရင်းသား
ทั้งหมดทั้งสิ้น
အားလုံးအားလုံး
สามัคคีหรือพร้อมใจ
စည်းရုံးစည်းရုံး
อย่างเป็นหนึ่งเดียว
တညီတညွတ်တည်းတညီတညွတ်တည်း
ขอหรือเรียกร้อง
တောင်းတောင်း
บิดาผู้ยิ่งใหญ่
ဖခင်ကြီးဖခင်ကြီး
ที่ถูกตั้งชื่อหรือที่ถูกเรียกขาน
တင်စားခေါ်တင်စားခေါ်
สัญชาติหรือเชื้อชาติ
နိုင်ငံသားနိုင်ငံသား
งานเฉลิมฉลอง
အထိမ်းအမှတ်ပွဲ အထိမ်းအမှတ်ပွဲ
ทั่วทั้งประเทศ
တတိုင်းပြည်လုံး တတိုင်းပြည်လုံး
งานบันเทิงหรืองานสรรเสริญ
ပျော်ပွဲရွှင်ပွဲတွေ ပျော်ပွဲရွှင်ပွဲတွေ
งานแข่งขันกีฬา
အားကစားပြိုင်ပွဲ အားကစားပြိုင်ပွဲ
โรงเรียน
ကျောင်း ကျောင်း
ชุมชนหรือแขวง
ရပ်ကွက် ရပ်ကွက်
ค่อนข้างหรือมากมาย
တော်တော် တော်တော်
น่าสนุก
ပျော်စရာ ပျော်စရာ
ดี
ကောင်း ကောင်း
อย่างมาก หรืออย่างแรง
အရမ်း အရမ်း
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่สองกันนะครับ ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့လား
ဟုတ်ပါတယ်။ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့ပါ။
လွတ်လပ်ရေးရတဲ့ခုနှစ်ကဘယ်ခုနှစ်ပါလဲ
လွတ်လပ်ရေးရတဲ့ခုနှစ်ကတစ်ထောင့်ကိုးရာလေးဆယ့်ရှစ်ခုနှစ်ပါ။
ဒါဆိုလွတ်လပ်ရေးရတာခြောက်ဆယ့်ကိုးနှစ်တောင်ရှိပြီ။
ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကတိုင်းရင်းသားအားလုံးကိုစည်းရုံးပြီးတညီတညွတ်တည်းတောင်းခဲ့တဲ့လွတ်လပ်ရေးလေ။
ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကိုလွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးလို့တင်စားခေါ်ကြတယ်မဟုတ်လား
ဟုတ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံသားတိုင်းရင်းသားအားလုံးရဲ့လွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးပါ။
လွတ်လပ်ရေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ပွဲလုပ်ကြပါသလား
မြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့မှာတတိုင်းပြည်လုံးပျော်ပွဲရွှင်ပွဲတွေကျင်းပကြတယ်။
สถานีวิทยุศึกษา
အားကစားပြိုင်ပွဲရောကျင်းပကြသေးလား
ကျောင်းတွေရပ်ကွက်တွေမှာအားကစားပြိုင်ပွဲတွေကျင်းပကြတယ်။
တော်တော်ပျော်စရာကောင်းမှာပဲ။
ဟုတ်တယ်။အရမ်းကိုပျော်စရာကောင်းတယ်။
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังคำแปลของบทสนทนาที่สองกันนะครับ
ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့လား
วันที่สี่เดือนมกราคม เป็นวันเอกราชของเมียนมาหรือ
ဟုတ်ကဲ့ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့ပါ
ใช่ วันที่สี่เดือนมกราคมคือวันเอกราชของเมียนมา
လွတ်လပ်ရေးရတဲ့ခုနှစ်ကဘယ်ခုနှစ်ပါလဲ
ปีที่ได้เอกราชคือปีไหนหรือ
လွတ်လပ်ရေးရတဲ့ခုနှစ်ကတစ်ထောင့်ကိုးရာလေးဆယ့်ရှစ်ခုနှစ်ပါ
ปีที่ได้เอกราชคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด
ဒါဆိုလွတ်လပ်ရေးရတာခြောက်ဆယ့်ကိုးနှစ်တောင်ရှိပြီ
อย่างนี้ที่ได้เอกราชก็ตั้ง หกสิบเก้า ปีแล้ว
ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကတိုင်းရင်းသားအားလုံးကိုစည်းရုံးပြီးတညီတညွတ်တည်းတောင်းခဲ့တဲ့လွတ်လပ်ရေးလေ
เป็นเอกราชที่ชนพื้นเมืองทั้งหมดของประเทศร้องขออย่างเป็นหนึ่งเดียว โดยนายพลอองซานเป็นผู้รวบรวมความสามัคคี
ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကိုလွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးလို့တင်စားခေါ်ကြတယ်မဟုတ်လား
เรียกขานนายพลอองซานกันว่าบิดาแห่งอิสรภาพใช่ไหม
ဟုတ်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံသားတိုင်းရင်းသားအားလုံးရဲ့လွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးပါ
ใช่ เป็นบิดาแห่งอิสรภาพของประชาชนชาวเมียนมาทุกชนเผ่า
လွတ်လပ်ရေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ပွဲလုပ်ကြပါသလား
จัดทำงานเฉลิมฉลองวันเอกราชกันไหม
မြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့မှာတတိုင်းပြည်လုံးပျော်ပွဲရွှင်ပွဲတွေကျင်းပကြတယ်
ในวันเอกราชทั่วทั้งประเทศจัดงานรื่นเริงฉลองกัน
အားကစားပြိုင်ပွဲရောကျင်းပကြသေးလား
แล้วจัดงานแข่งกีฬากันอีกด้วยไหม
ကျောင်းတွေရပ်ကွက်တွေမှာအားကစားပြိုင်ပွဲတွေကျင်းပကြတယ်
ตามโรงเรียนเขตชุมชนต่างๆจัดงานแข่งกีฬากัน
တော်တော်ပျော်စရာကောင်းမှာပဲ
คงจะน่าสนุกมากแน่ๆเลย
ဟုတ်ကဲ့အရမ်းကိုပျော်စရာကောင်းတယ်
ใช่ น่าสนุกอย่างมาก คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
สำนวนแรกนะคะဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့လားဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့လားแปลว่าวันที่สี่เดือนมกราคมเป็นวันเอกราชเมียนมาหรือ
สถานีวิทยุศึกษา
ในประโยคนี้คำว่าลา ลา ซึ่งเป็นคำถามที่แปลตรงตัวได้ว่าใช่หรือ นะคะคำถามนี้จะอยู่ท้ายประโยคและใช้ในประโยคคำถามที่ไม่มีคำกริยา ยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆเช่น ตูกาเจ้าตูลา ตูกาเจ้าตูลา แปลว่าเขาเป็นนักเรียนหญิงหรือ ดีฮาเซลา ดีฮาเซลาแปลว่านี่ตลาดหรือ ดาจะมาเย่นียาลา ดาจะมาเย่นียาลาแปลว่า นี่ที่ของดิฉันหรือ เอดีกะเลกาอากาซาตมาลา เอดีกะเลกาอากาซาตมาลา แปลว่า เด็กคนนั้นเป็นนักกีฬาหรือ นะคะ สำนวนที่สอง ฮกแก่ ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့ပါ ဟုတ်ကဲ့ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာလွတ်လပ်ရေးနေ့ပါ แปลว่าใช่วันที่สี่เดือนมกราคมคือวันเอกราชเมียนมา ในประโยคนี้คำว่าฮกแก่ ฮกแก่ เป็นคำตอบรับคำถามใช่หรือไม่ที่ว่า ใช่ถูกต้องแล้ว นะคะ ยกตัวอย่างการใช้คำนี้ในประโยคอื่นๆเช่น ဟုတ်ကဲ့သူကကျောင်းသူပါ ဟုတ်ကဲ့သူကကျောင်းသူပါแปลว่าใช่เขาเป็นนักเรียนหญิง ဟုတ်ကဲ့ဒီဟာဈေးပါ ဟုတ်ကဲ့ဒီဟာဈေးပါแปลว่าใช่นี่คือตลาด ဟုတ်ကဲ့ဒါရှင့်ရဲ့နေရာပါ ဟုတ်ကဲ့ဒါရှင့်ရဲ့နေရာပါแปลว่าใช่นี่คือที่ของคุณ ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီကလေးကအားကစားသမားပါ ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီကလေးကအားကစားသမားပါแปลว่าใช่เด็กคนนั้นเป็นนักกีฬา นะคะ
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့လား
ဟုတ်ပါတယ်ဇန်နဝါရီလလေးရက်နေ့ကမြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့ပါ
လွတ်လပ်ရေးရတဲ့ခုနှစ်ကဘယ်ခုနှစ်ပါလဲ။
လွတ်လပ်ရေးရတဲ့ခုနှစ်က တစ်ထောင့်ကိုးရာလေးဆယ့်ရှစ်ခုနှစ်ပါ။
ဒါဆိုလွတ်လပ်ရေးရတာခြောက်ဆယ့်ကိုးနှစ်တောင်ရှိပြီ။
ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကတိုင်းရင်းသားအားလုံးကိုစည်းရုံးပြီးတညီတညွတ်တည်းတောင်းခဲ့တဲ့လွတ်လပ်ရေးလေ။
ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကိုလွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးလို့တင်စားခေါ်ကြတယ်မဟုတ်လား။
ဟုတ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံသားတိုင်းရင်းသားအားလုံးရဲ့လွတ်လပ်ရေးဖခင်ကြီးပါ။
လွတ်လပ်ရေးနေ့အထိမ်းအမှတ်ပွဲလုပ်ကြပါသလား။
မြန်မာ့လွတ်လပ်ရေးနေ့မှာတတိုင်းပြည်လုံးပျော်ပွဲရွှင်ပွဲတွေကျင်းပကြတယ်။
အားကစားပြိုင်ပွဲရောကျင်းပကြသေးလား။
ကျောင်းတွေရပ်ကွက်တွေမှာအားကစားပြိုင်ပွဲတွေကျင်းပကြတယ်။
တော်တော်ပျော်စရာကောင်းမှာပဲ။
ဟုတ်တယ်။အရမ်းကိုပျော်စရာကောင်းတယ်။
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစားစရာကောင်းတဲ့မြန်မာစကားပုံ
คุณผู้ฟังครับ สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมาในวันนี้ เราจะมารู้จักกับสุภาษิตที่ว่า จี โบยูตี โบจียูตี
จี้โบโยเต โบจี้โยเต แปลตรงตัวว่า อีกาเคารพนกกระปุกใหญ่หรือนกกดเพลิง นกกระปุกใหญ่หรือนกกดเพลิงเคารพอีกา
สถานีวิทยุศึกษา
คำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือ จี้ แปลว่า อีกา โบ แปลว่า นกกระปุกใหญ่หรือนกกดเพลิง โยเต แปลว่าเคารพ ความหมายของสุภาษิตนี้คือ อีกาและนกกระปุกใหญ่ ต่างให้ความเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยไม่แบ่ง รูปร่าง สี และเสียงของแต่ละตัวที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งสอนให้รู้ว่าทุกคนควรเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกัน โดยไม่แบ่งชนชั้น วรรณะ และหน้าที่ทางสังคมของแต่ละคนนะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่า ชุด ภาษาและวัฒนธรรมเมียนมา เรื่องงานฉลองวันเอกราชได้หมดลงแล้วนะครับ พบกับผมอดิศรประกอบกิจและท่านอาจารย์ตูซาหน่อยได้ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ มิงกลาบาคามยะ
สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา